สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ชาวเกษตรทุกท่าน วันนี้ผมจะมาอัปเดต หลังการใช้ เอ็กตร้า กรีนนะครับ อันนี้วันนี้ผมจะให้มาดูมะม่วงที่ผมใช้ เอ็กตร้า กรีนฉีดไป2รอบนะครับ ดูนะครับนี่เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ซึ่งผมไม่เคย ให้ปุ๋ยให้ยาอย่างอื่นเลยนะครับปุ๋ยผมไม่เคยใส่นะครับ ดูนะครับลักษณะของการติดลูก นะครับ นี่เป็นต้นหนึ่งที่ผมปลูกไว้ข้างริมสระนะครับ ไม่เคยให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างที่ผมเคยบอกไว้ ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ดูนะครับ ออกรอบ ห้อยระยะ ดกจริงครับผม นะครับ ดกจริงๆครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ครับนี่ต้นนี้ครับ ดูนะครับสังเกตดูนะครับออกเป็นช่อเป็นพวงนะครับ ติดลูกดีมากครับ เมื่อปีที่แล้ว ไม่ดกอย่างนี้นะครับไม่ดก ส่วนมากลูกจะร่วงหมด แต่ปีนี้ดูลักษณะของการติดลูกดีนะครับติดดอกดี ครับ เดี๋ยวมาให้ดูอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับออกเป็นพวงเลยครับนี่ต้นนี้ครับ ค่อนข้างดก ดกจริงครับผม การันตีหลังจากการใช้ฉีดไป2รอบเองนะครับ นี่ครับ ใช้จริงเห็นผลจริงครับผมนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายไกลให้ดูให้เห็นทั้งต้นเลยนะครับ ให้เห็นทั้งต้นเลยนะครับ อันนี้ นี่ ให้เห็นทั้งต้น นี่ครับลูก เริ่มใหญ่แล้วครับ ใกล้ ให้เห็นแพะเห็นแกะด้วย <laughs> อันนี้ครับให้เห็นทั้งต้นเลยครับ วันนี้ผมให้ดูมะม่วงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ